สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะลูกน้ำพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดค่ะที่เราเดินทางมาที่นี่เพราะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของแรงบันดาลใจคุณค่าของหนึ่งชีวิตที่เราเกิดมานอกจากการเดินตามความฝันการดูแลบุคคลที่เรารักนั่นก็คือการตอบแทนสังคมนั่นเองนะคะดังนั้นวันนี้ค่ะแขกรับเชิญท่านพิเศษที่จะมาพูดคุยเรื่องนี้กันก็คือท่านดร.พรศยนัฐเทพผดุงพรค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะท่านดร.คะ พูดถึงเรื่องของบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดแน่นอนภาพจำของคนไทยนอกจากผลิตภัณฑ์ที่อยู่ด้านหลังเรานี้นะคะผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพระดับสากลอีกหนึ่งสิ่งที่เชื่อว่าคนไทยนึกถึงก็คือการอยู่เบื้องหลังการช่วยเหลือสังคมไม่ว่าจะเกิดวิกฤตใดเราก็จะเห็นเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดอยู่เบื้องหลังเสมออยากเรียนถามท่านดร.ว่าจุดเริ่มต้นของบริษัทในการให้ความช่วยเหลือสังคมเริ่มต้นเมื่อใดคะ
จริงๆแล้วบริษัทเทพผดุงพรถือว่าเป็นบริษัทของคนไทยโดยตั้งแต่แรกเริ่มเลย
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเราก็มีความจิตว่าการที่เราช่วยเหลือสังคม ถือว่ากำไรให้คืนให้ลูกค้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อันนี้คือแบบจุดเริ่มต้นเลย
จุดเริ่มต้น
ในการตอบแทนสังคม
ใช่
นะคะแล้วในส่วนของตัวด็อกเตอร์เองค่ะได้รับการปลูกฝังในการต้องช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ตั้งแต่เมื่อไหร่คะอยากให้ด็อกเตอร์เล่าให้เราฟังค่ะ
จริงตั้งแต่เริ่ม ที่เราทำกิจการค้ามาฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อกับแม่หรือว่าเตี่ยกับแม่เตี่ยเขาขายเริ่มขายมะพร้าวลูกมา
ค่ะ ค่ะ
กว่าจะมาเป็นกะทิชาวเกาะอันเนี้ย ก็ต้องเริ่มตั้งบริษัทปี2519ก็ 50กว่าปีแล้วฮะ
อืม ค่ะ
ก็ เรียกว่า ล้มลุกคลุกคลานมาแหละเริ่มแรกตั้งแต่ยังไม่มีคนนิยม
ค่ะ ค่ะ
ต้องไปอ้อนวอนให้เขาขายให้เราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอืมค่ะก็คือตั้งแต่รุ่นคุณพ่อของดรเนี่ยสัมผัสกับความลำบากมาก่อนค่ะ
ใช่ ก็ท้อไปหลายเที่ยวแล้วบอกว่าโอ๊ยไม่เอาละ
อืมค่ะ อืม
ทำโรงงานว่าโรงงานอุตสาหกรรมมันจะเป็นอุตสาหกรรมแล้วก็อุตสาหกรรมอะไรเงี้ยมากกว่า
ค่ะ <laughs> อุตสาหกรรมกับอุตสาหกรรม
อ่า
มันใกล้เคียงกันมากเลย
อ่า
นะคะดังนั้นกว่าที่จะเป็นบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ดังนั้นในส่วนของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรับรู้รสชาติชีวิตมาก็เลยอยากจะช่วยเหลือสังคม
ใช่ค่ะ
ค่ะท่านปลูกฝังท่านด็อกเตอร์ยังไงบ้างคะถึงเรื่องนี้
ก็คือให้เราได้ มีโอกาสเหมือนว่า พอมีกำไรมีทำอะไรได้ก็ได้ตอบแทนสังคม
ค่ะ
มีการช่วยเหลือสังคมต่างๆช่วยเหลือโรงพยาบาลช่วยเหลือ โรงเรียน
ค่ะ
ทั้ง แต่ละโรงเรียน
อืม
ทำมาตั้งนานแล้วค่ะก็ทำเรื่อยๆเริ่มแรกก็ค่อยๆน้อยโรงเรียนก่อน20 โรงเรียน30โรงเรียนก็ 50
ค่ะ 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 อืม
จน
ตามกำลัง
ค่าเติมกำลังตอนนั้นค่อยๆขยับมันขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะตามการเติบโตของบริษัทยิ่งบริษัทเติบโตมากยิ่งขึ้นจนถึงวันนี้การตอบแทนช่วยเหลือก็แปรตามนั้นเลย
มากขึ้น ใช่
ค่ะทีนี้อีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะเรียนถามดร.ก็คือการที่ทางบริษัทเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมสำคัญในการสนับสนุนมูลนิธิตำรวจไทยนานาชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งการช่วยเหลือพี่น้องตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็การมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆที่ขาดแคลนตรงนี้การตัดสินใจเข้าร่วมสนับสนุนเนี่ยเกิดขึ้นอย่างไรคะ
ก็คือจริงๆเราไม่ได้เฉพาะตำรวจตระเวนชายแดนอย่างเดียว
ค่ะ
เราก็มีโรงเรียนทางต่างจังหวัดที่เขาขอมาสมมติว่า ขาดห้องสมุดขาดสนามเด็กเล่นหรือคือเขาขอมาก่อนแล้วเราจะมาพิจารณาตามความเหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งช่วงที่มีน้ำท่วมเราก็จะ เลื่อนให้ก่อน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราพยายามที่ช่วยเหลือทุกโรงเรียนพยายามที่ดูว่าไหนที่เขาจำเป็นจริงๆเราก็จะทำให้ก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือเรื่องของหัวใจแห่งการช่วยเหลือเนี่ยต้องยืนยันว่าจริงเพราะเมื่อครู่นี้เนี่ยคือหลังการถ่ายทำท่านดร.ก็อยากจะมีจิตใจที่ช่วยก็มีการพูดคุยเรื่องนี้กันตลอด
ค่ะ
นะคะอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องของสังคมนะคะเคยมีคำพูดหนึ่งเขาเคยกล่าวไว้เขาบอกว่าคนให้เนี่ยจะนอนหลับคนรับจะกินอิ่มนะคะดังนั้นถ้าอยากกินอิ่มนอนหลับเนี่ยต้องทั้งให้แล้วก็รับแต่แน่นอนว่าพอพูดถึงเทพผดุงพรเราก็จะนึกถึงการเป็นผู้ให้
ค่ะ
ความรู้สึกของการเป็นผู้ให้ที่ท่านดร.แล้วก็บริษัทได้ให้มาตลอดนอกจากการนอนหลับแล้วเนี่ยมันคืออะไรคะความสุขตรงนี้
ความรู้สึกคือการที่เราได้ให้คือเริ่มแรกตอนนั้นเราที่เราเริ่มทำโรงงานใหม่ๆแล้วก็มีบริจาคที่ดิน
ค่ะ
ให้ทางโรงเรียนมีโรงเรียนสตรีวิทยา
ค่ะ
สาย3ตรงนั้นค่ะ
อ๋อสตรีวิทยา 3ค่ะ
ตรงนั้นก็มีบริจาคให้
ค่ะ
สน.สารแดงก็มีให้สน.ตรงนั้นมี
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับว่าสถานที่ราชการก็ให้
ค่ะ
ตรงนั้น
คือจะเป็นที่ดินเป็นทุนเป็นอะไรก็ได้มอบให้หมด
ค่ะ ค่ะคือ
ค่ะ
ดูว่าเขาจำเป็น
ค่ะ
เขาขอมาแล้วก็ให้
ค่ะแล้วก็จะเป็นสิ่งที่อยู่ยั้งยืนนานอย่างน้องๆที่สตรีวิทยา3ทุกคนก็จะบอกว่าที่ดินตรงนี้ก็คือเป็นท่านคุณแม่ของดร.
ใช่ ค่ะ
มอบให้
แล้วเราก็จะมีให้ทุนทุกปีให้ทุนทุกปียังมีต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆค่ะต่อเนื่องไปเลยค่ะ
ค่ะ ต่อเนื่องไปเลยแบบนี้นะคะ ทีนี้ปีนี้ปี 2565 แน่นอนว่าโควิด -19 ก็ยังอยู่กับเราเจอทั้งเรื่องของความขัดแย้งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกเรียนถามท่านดร.ว่าบริษัทได้รับผลกระทบอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเชิงบวกเชิงลบ
มีค่ะมี
ค่ะ
ตอนแรกๆก็คือก็ช่วงที่ตอนนั้นมีคนติดเยอะ
ค่ะ
มีช่วงหนึ่งที่เราปิดไปแผนกหนึ่งแผนกฝ่ายผลิต
ค่ะ
คือ เขาติดไปทั้งแผนกก็ต้องหยุดไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแต่ทีนี้ทางเมืองนอกอะเรียกร้องมาว่าของเขาไม่พอ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คือของเขาขึ้นเชลฟ์แล้วเขาคนแย่งกันซื้อแล้วเขาก็โทรมาตามอันนั้นก็ต้องบอกว่าอย่างนั้นขอเรามีทำที่กักกันให้ที่หลังโรงงาน
ค่ะ ค่ะ
คือเราเหมือนกับว่าเป็นที่
ซีลไว้เลยค่ะ
ไม่คือเรา แบ่งพื้นที่ให้รับพวกคนงานที่เขาเป็นติดโควิดด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั้นเราดูแลเขาด้วย
ค่ะป้องกันการแพร่ระบาด
ให้ส่งอาหารให้
ค่ะ
เป็นที่พักแล้วก็มีพยาบาลดูแลให้
ค่ะให้ครบวงจรเลย
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ ก็เป็นการดูแลกันในยามยากนะคะแล้วในส่วนของธุรกิจล่ะคะถือว่าเป็นผลกระทบเชิงลบหรือว่าถือว่าเป็นผลพลอยได้เชิงบวกสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคะ
ก็จะบอกว่าเชิงลบก็ไม่เชิงกับเชิงบวกไม่ได้มันกึ่งๆกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือหมายถึงว่าช่วงที่เราทำตอนนี้คือของขาดตลาด
ค่ะ
ของไม่พอแต่พอของพอก็ไม่มีเรือถ้าเรือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้อยลง
ค่ะ พอตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นผลดีมันก็จะมีข้อติดขัดตรงนี้
มันจะมีข้อติดขัดมาเรื่อยๆไม่มีเหตุมาสาเหตุมาเดี๋ยวท่าเรือไม่มีคนงาน
ค่ะ ค่ะ
ท่าเรือตรงนั้นปิด
ค่ะ
อย่างเงี้ยมันก็จะมีเหตุมาต่อเนื่องมันมาเรื่อยๆจะบอกว่าจะเป็นผลบวกหรือผลลบมันก็มันก้ำกึ่ง
ค่ะ ค่ะเหมือนต้องเดินทางสายกลางไปเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าด็อกเตอร์รับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงคะ
อันนี้ก็ต้องให้กำลังใจพนักงานนะคะ
ค่ะ
บางคนที่เขาติดแต่ว่าครอบครัวอยู่ที่บ้านก็เราก็บอกว่าถ้าไม่งั้นคุณก็
ค่ะ
ทำงาน work from home แล้วก็อาจจะเราจะส่งอาหารให้ด้วยที่บ้าน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ให้ตามสถานที่พักที่เขาอยู่ใกล้ๆโรงงานเราก็จะส่งให้
ค่ะ
เราก็จะดูแลให้
ดูแลทั้งปากท้องแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะใช่แล้วก็
รักษาให้จนหายเลยค่ะ
คือตอนนี้ไม่ค่อยไม่มีแล้วแทบจะไม่มีคนแล้วอาจจะมีคนสองคนหรือไม่มีแล้วตอนนี้
ค่ะ ค่ะนะคะก็ถือว่าสถานการณ์ผ่านไปทุกอย่างก็คลี่คลายดีขึ้นนะคะแล้วตอนนี้พอสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายนโยบายของบริษัทในเรื่องของการดำเนินธุรกิจไปด้วยแล้วก็ป้องกันโควิด -19 ไปด้วยท่านดร.มีแนวทางยังไงบ้าง
ก็อย่างนี้เราก็เลยยังมีบริจาคให้กับโรงพยาบาลมีโรงพยาบาลศิริราชโรงพยาบาลรามา
ค่ะ ค่ะ
โรงพยาบาลแถวแถวกลางแถวแถวนครปฐมอะไรเนี่ยที่ใกล้ๆโรงงานเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว ก็ดูแลพวกชุมชนเขาหมายถึงว่ารับซื้อสินค้าเขาบ้างมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะอะไรที่ช่วยได้ช่วยหมด
อะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยบางทียังต้องไปสอนเขาว่าควรจะทำตัวอย่างไงไงฮะว่า
ค่ะ
ให้มันปลอดภัยนะ
ค่ะไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องน้อยทุกอย่างที่เป็นรายละเอียด
ได้ค่ะก็
บริษัทเข้าไปดูแลหมด
จะ เข้าไปดูแลหมด
ค่ะนะคะนี่คือการดำเนินงานของบริษัทเทพผดุงพรจำกัดแล้วก็ในส่วนของดร.พรศยนัทเองด้วยนะคะสุดท้ายนี้อยากจะให้ท่านดร.ฝากข้อคิดกับคุณผู้ชมที่รับชมผ่าน YouTube ของเราอยู่นะคะว่าคุณค่าของหนึ่งชีวิตที่เราได้ช่วยเหลือตอบแทนสังคมนั้นเป็นอย่างไรในความคิดแล้วก็ความทรงจำของดร.ค่ะ
คือเริ่มตั้งแต่เราต้องพูดถึงครอบครัวก่อน
ค่ะ
ครอบครัวเราได้ดูแลบุปการีก็คุณแม่ก็ยังอยู่คุณแม่อายุ93
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ไหมคะ ก็อยู่กับคุณแม่มาก็ดูแลท่านก่อนก่อนที่จะไปดูแลคนอื่นเราต้องดูแลครอบครัวเราก่อนใช่ไหมคะ
พระในบ้านนะคะค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วก็เผื่อแผ่ไปทางลูกน้องคนไหนมีขนาดพนักงานที่เขาเกษียณแล้วเราก็ยังบอกว่าถ้าไม่จำเป็นไม่มีอะไรทำก็ทำงานก่อนได้นะเพราะเราไม่ได้บังคับคุณแต่คุณคิดว่าถ้าคุณได้ออกไป
ค่ะ
แล้วคุณมีลูกหลานดูแลก็เราก็โอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณออกไปแล้วคุณต้องไปอาศัยเขา
ค่ะ ลำบากอะไรอย่างนี้
ลองคิดว่าเราเคยทำงานเราเคยมีเงินเดือนของเราเองแต่พอต้องวันหนึ่งที่เราต้องไปพึ่งพาเขางั้นคุณมาทำงานของคุณเองไม่ดีกว่าแล้วคุณจะได้ใช้เงินส่วนของคุณเองด้วย
ค่ะ ค่ะ
คุณจะได้รู้สึกว่าคุณมีคุณค่าของตัวเองด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราจะคุณค่าของตัวเองเราต้องคุณค่าเราต้องดูแลทั้งบริวารทั้งทุกคนลูกน้องมา ให้มีคุณค่าของตัวเขาด้วยว่าคุณยังมี
ค่ะ
เหมือนว่าคุณยังมีประโยชน์อะในการที่จะดูแลตัวเองดูแลครอบครัวของคุณอย่าไปหวังว่าอนาคตลูกหลานจะดูแลเรา
ค่ะ
อย่างน้อยเราต้องพึ่งตัวเราเองได้ก่อน
ค่ะ
ก่อนที่จะไปพึ่งคนอื่น
ค่ะแสดงว่าท่านดร.แล้วก็บริษัทเองนี่คือเห็นคุณค่าของพนักงานทุกคน
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มองว่าอายุเท่านี้คุณต้องเกษียณคุณไม่ต้องมาทำงานละ
อ่า อ่า
ยังอยากให้เขามีคุณค่าแต่ถ้าเขาสบายแล้วอยากจะพักเราก็ยินดี
ใช่
นี่คือหลักการดำเนินงานนะคะแล้วก็เรื่องราวที่ท่านดร.พรศยนัทได้บอกเล่าให้เราฟังทำให้เห็นเลยนะคะว่าคำว่าให้ยิ่งใหญ่แค่ไหนคำว่ายิ่งใหญ่ตรงนี้นะคะไม่ใช่ขนาดของการให้แต่คือหัวใจของการให้จะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะเมื่อเห็นผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากผู้ที่เดือดร้อนเราช่วยเหลือได้เราช่วยเหลือไปอันนั้นเป็นความสุขของการเกิดมาหนึ่งชีวิตแล้วก็ตอบแทนสังคมและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ค่ะวันนี้นะคะรายการของเราต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะท่านดร.พรศยนัทเทพผดุงพรกรรมการผู้จัดการบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดขอบพระคุณดร.อย่างสูงเลยค่ะ